พูดเลยจ้ะ
สามสองใช่ไหมผมสามสองหนึ่งสวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับหนึ่งหมื่นวิวนะคะ และครั้งนี้ก็จะมาตามคำขอที่ทุกคนบอกว่าให้มา react อีกครั้งหนึ่งจากเพื่อนๆที่ไม่ใช่ติ่งเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
คลิปนี้พูดมากนะ อันไหนอะอันที่
อ๋อพูดได้พอพูดได้มึงก็พูดใหญ่
อันอันเสื้อดำนะ
พูดได้มึงก็พูดใหญ่ละดูออก เพลงเดิมเหรอ
เพลงเดิมจ้ะ แต่เป็น performance ใหม่
ได้ค่ะแม่ อันไหน
อันนี้
ก็จะดำๆ dark ๆหน่อย
มาแนวเท่ๆมาแนวเท่
อันนี้คือภาพมันเป็น ไม่ชัดอย่างนี้เหรอ
ที่ทีวีหรือเปล่า
ๆทีวีมึง
อ้าวไม่เห็นเป็นภาษาญี่ปุ่นเลย
เนื้อเดิม
แต่เต้นแข็งแรงนะเต้นแข็งแรงได้
อืม
มาแนวแบบเท่ๆหน่อย อืมก็ดีอ่ะ
ก็ท่าเยอะขึ้นกว่าเดิมนะ
เหมือนเต้นแบบ แข็งแรงขึ้นอ่ะไหม
ชุดดีกว่าคราวที่แล้ว
มา
เออเออชุดดีทุกคนอ่ะ
นี่ก็คือเข้าธีมมาค่ะเนี่ยดำมาเลย เอออะไร
<laughs> อ่า
ร้อน
ชุดแบบเป็นแนว street เนาะ
เท่ๆ
เออเท่
แต่งัดชุดเสื้อหนังมาเต้นแล้วก็
ๆเออ
หืม
อืม เหมือนเหมือนถ่ายยาวๆไปเลยไหม
Long take
อ่า
เออเป็นแบบ long take ยาวๆไปเลยอ่ะ
เทค
อ่า
เหมือนไอ้นี่ไงอะไรวะ ที่มันเป็นเหมือนพวกแบล็คพิงค์ที่เขาจะเต้นอ่ะ
อ่า
เออ
เออ ที่แบบเป็นเวอร์ชั่นเต้นอ่ะ
แต่ก็คือยังกลบความแบวไม่ได้อยู่ดีถึงชุดจะดำแล้วก็แบบว่า
แต่หน้าก็ยังแบว
หน้ายังแบวแล้วก็ยังแบว อืม
อันนี้ center ใช่ไหม
อืม ก็ยังชม center อยู่นะว่า
เออ
center เต้นแบบแข็งแรงอืม center เต้นดี คนนี้ก็น่ารักคนนี้ชุดชุดสวยใครเนี่ยไม่รู้อะ
คนไหนอะคนที่ใส่ถุงมือเหรอ
อะไรคนกลางคนที่สองน่ะ
อ๋อ
เสื้อหนังไงชลบุรีไง
เออเสื้อหนังอะ
เออ
เสื้อหนังอะ
ถ้าเป็นผู้ชายกูจำได้หมดเลยนะเนี่ย
ม
แล้วมันญี่ปุ่นตรงไหนอ่ะ
กูพูดเล่น
ไม่ญี่ปุ่นมันเป็น street
ไม่ญี่ปุ่นมันพูด
มันเป็นแบบแนว
อ๋อ
street นะ
ถ้าเต้นหลายเวอร์ชันเหมือนของมึงไง
อ่า เป็นแนว street กูชอบชุดคนเสื้อหนังนะน่ารักเออมันดูแบบ
อ่า
กูไม่รู้ชื่ออะไรอ่ะ
แต่ชุดดีกว่าคราวที่แล้ว
เออชุดดีเต้นดีเต้นแข็งแรงค่ะคุณแม่
ชุดไปทางเดียวกัน
อืม
เออ
คนนี้ชื่ออะไร
โมบาย
โมบาย
อาจ้ะใช่ เอามาอันนี้ชัดนะที่รัก
เออชัด
อ่
นะ
แจ๋วเออ
า
เออ
เมื่อกี้เหมือนภาพ
พอดีเมื่อกี้ฝนตกฝนตกเน็ตไม่มา
อืม อืม
อืม
เป็นแบบลองเทคไปเลยจ้า
เออแรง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 มองกล้องจิกจิก
ตากล้องเลย เฟียดเฟียด
เออ
เออมา
อ่ะ อ่า แต่คนนี้เขาเล่นหูเล่นตาดีนะเขาน่าจะแบบไปเล่นละครละครนะ
เออ ขึ้นกล้อง
เออ
เออเขาขึ้นกล้องเขาขึ้นกล้อง
ก็ต้องมีจริตอะเนาะ
เออ
เออ
เออปันนางเต้นดีแม่เป็นแบบ
อื
street street นั้นเต้นดี
ม คนอื่นมองกล้องเรารู้ว่าเขามองกล้องอะเนาะแต่ว่า
ใช่
center เมื่อกี้มันดูธรรมชาติอะเออ
เนาะมันน่าแบบน่าน่าเล่นน่าให้เล่นละครด้วยเพราะว่าเล่นหูเล่นตาดีอ่ะ
เออ เนี่ยเออเหมือนเนี่ยรู้ว่ามองกล้องเฉยๆ
อ่า
ไม่มีอะไรในนั้นน่ะ
ตั้งใจ
เนี่ย
อันนี้เชอ
เออ
คนไหนคนที่ใส่เสื้อวอร์ม
แขนยาว
เออ
อ่า แต่เนี่ยแพลตฟอร์มดี
อ่าเนาะ
อืม ดีกว่าอันเก่าเยอะเลยอะ
อืม
ก็คือใช้อันนี้เป็น basic เออ
อือหือมัดแกะ
อืม
อ่าเออ
อะไรแรงขนาดนั้นน่ะซื้อจ้ะ
เออใช่
น้องออนน้องออน
เออ
นี่ก็คิดอยู่ คนมัดแกะเต้นดี
เอออ่ะเดี๋ยวฉันจะมองเธอแล้ว
เขา inner
เอ
นะมัดแกะไหน
เขาได้นะ
อ
เออมา
เออเออนะ
ออนอุงที่
เล่นหูเล่นต
เออ
ออนอุง
มีคนแต่งเพลงให้อะเห
า
ออนอุง
รอ อ๋อจำไม่ได้เลย
คนนั้นน่ะน้อยไปหน่อยคนที่ผมหน้าหมา
อืม
คน ชื่ออะไรไข่มุก
เพลงนี้ก็เด่นหลายเพลงอะไรเวอร์ชันเนี่ยเด่นหลายคนแต่เวอร์ชันแรกอะ
อืม อืม เนี่ย
อืม สองคนเนี้ยเล่นดี
เออ
อืม
อืม เออ
เออ แข็งแรง
เออ
ลายดีเออ
อืมลายดี
แรงๆลูก
ไม่ได้หัวหลุดเลย
เออ
เออ
ท่าล่างไปลูก
เออ ดี
สับสับ
เออ ไป
มา
เนี่ย
เออ
เออเนี่ย
เนี่ย
จำไม่
เนี่ย
คนเนี้ยเนี่ย
ได้เลย
เออ คนเนี้ยเล่นดีเล่นเล่นแรงแล้วก็มัดแกะ
อืม
เออ
สู้เขา
อืม
แต่ทุกคนเก่งมากเนาะ ลองเทปแบบเออ เป็นธรรมชาติ
อืม
ปันกูมาแล้วมาแล้วอ่ะ
เออ ฟานอะเต้นดีชุดสวยด้วย
อืม นั่น
เออ ปันเหมือนต้องให้เขานะ
อืม
เอออันเนี้ย
ให้เขามาอยู่ข้างหน้าคนนี้ไปข้างหลัง
เอาแต่แต่ center เขาเล่นหน้า
แต่ center เขา
อ่
เล่นตาดีเขา
สวยไง
า
น่ารักเขาสวยไงเล่นหน้าเล่นตาดีอยู่
อืม
อืม
มองกล้องไม่เหมือนมองกล้อง
อืมเห็นมะ
เออเขาดูแบบนะ
เนาะจริตจัก้านนะเอาอีก
ดูแบบ
เป็น
มาอีกรอบมาอย่างนี้มาเออ
เออ
ก็จบไปกับการ react เพลง
อีกรอบ
ดีอ่ะอีกรอบหนึ่งเวอร์ชั่นชุดดำนะคะ ในจุดนี้ตามคำเรียกร้องของทุกคนนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ หนึ่งหมื่นวิวทุกคนขอบคุณพร้อมกัน สาม สอง หนึ่ง ขอบคุณค่ะ
หนึ่งหมื่นวิวที่มาจากพวกมึงสองสี่คนคนละสองพันห้า
เออสอง
ห้า
คนสองพันห้าแล้วก็
พันห้า
พอดี
จ่ายเงินไปอีกนะคะ ในส่วนนี้น้องทรายมีอะไรจะพูดกับคนที่ติดตามน้องทรายทาง ไอ จี ไหมคะหรือว่าจะฝาก ไอ จี ฝากผลงานอะไรไหม ก่อนที่เราจะ go inter ไปอเมริกา คลิปนี้ก็จบแล้วนะคะ ถ้าชอบพวกเราก็อย่าลืมติดตาม ไอ จี พวกเราด้านล่างนะคะ เดี๋ยวจะฝากแปะไว้ให้
กู กูไม่ใส่
ไปแล้วค่ะ
บายบายค่ะ
บ๊ายบาย